ตอนนี้กาแฟบริการแล้วเด้อพี่น้องเฮาบริการฟรีครับ บริการฟรีหนึ่งหนึ่งเดือนเต็มๆที่เพิ่นสิบริการฟรีอยู่นี่เออกินได้ห่อได้
กาแฟได้แล้ว
บ่บ่แม่นธรรมดา กินได้ห่อได้แม่นบ่
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ได้แล้วค่ะได้แล้วกาแฟ
อืม ครับผมบริการฟรีเก้ใหญ่ใจเกินร้อยห่อพร้อม เรียบร้อย <laughs> มามามา มากำลังใจน้องๆเนี่ยเก้เอ้ยคุณนายเอ้ยมามามา
ไปถ่ายรูปใส่ถุงมันนี่แหม่
เออ
เขาจะว่าโอ้แสงรุ่นพักกันห่อน้ำแข็งกันดีว่าเนี่ย
มื้อนี้คุณนายกิจเพิ่นมา ให้กำลังใจน้องๆเออตอนนี้เพิ่นเอ่อเดินทางมาฮอดเรียบร้อยแล้วก็พร้อมกับคณะเพิ่นทีมงานเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นกำลังเรียงคิว
กินอยู่บ้านเพิ่นหลายหลาเฮาฐานะซ้ำกันก็ค่ะ
ใครเอากาแฟมั่งคะ
เออเอาเอาเอาน้ำคือกันเด้อกาแฟเด้อ
กาแฟนั่นนะจ๊ะ
ฟรีเด้อครับนี่ฟรีเด้อ
ไอ้เจ้าของร้านจะเลื่อนลงเรื่องได้ลาเด้อ
บริการฟรี นั่นเพิ่นอวยพรให้แล้ว
ถือเลข
ลาจ้า
เออบ่เป็นธรรมดาครับผม
วันวันที่หนึ่งเนี่ยให้บุญเกิดเด้อใจพี่เป็นกองเสียอย่าถิ่ม
เออ
กาแฟฮ้อน
กัน ขนาด
อันเว้าดีๆ
วันที่หนึ่ง
กันได้เลยยังเฝ้าเมียนี่จากแย่นี่ กาแฟฮ้อนบอกคะ
จ้ะ
กาแฟฮ้อนค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ใส่หยังเด้อถ้าสิใส่น้ำตาลใส่นมได้
คนนั้นยานี้ปลา เอาโน้โน้ต้อง บ่ใส่ให้หนู
อันนี้เพิ่นกำชับมาให้หกเอาเอาหกสิบตันเด้อครับเด้อ
อันนี้คือชอบปรุงเอง ก็เอากาแฟฮ้อนบ่ค่ะ
สิบบ่พอ
เออไม่เกินห้าม เอาหกสิบตันเต้นนี่ เอา
เอาเอาเต้นอยู่นอกๆว่าไกลๆคน
ไอ้
บ่มี
บ่บ่บ่รู้แต่ว่าเพิ่นกำชับมาเอาหกสิบตัน
แม่นอุ้ยนี่
หกสิบเอ็ดก็ไม่เอา
ได้ยินพยายามบอกให้ฟัง
เออก็ว่าสั่นแน่ดอกโอ้ยนะ
เต้นนี่หลวงพ่อว่าบ่ให้เกินหกิสิบ
หกส บ หกสิบตัน
อืม หกสิบเอ็ดก็ไม่เอาครับผม
หกสิบเอาหกเข้าใจ
เออ
อีหลี
ไหม
อีหลี
เออนั่นละหกสิบตันหลวงพ่อว่า
อืม
เออขั้นไผได้หกสิบตันหันจะลืม
อืม
แม่
<laughs> เออเท่าเท่านั้นล่ะ เออเพราะว่าเอาแค่หกสิบ
เท่านั้น หกสิบ
เกินก็ไม่เอา
พอเฮ็ดจังใดหนูจังสิเป็นคนมีคือพวกเจ้า
มีหยัง มีแข่งมี
เอาก็หกสิบตันนี่แหล้วค่ะ
โอ้อุ้ยได้แล้ว
เพราะว่าหยังหนูปลอดอบายมุขหั้นเด้อย่าถิ่มกันก็ยังว่าอิหยัง
<laughs>
บ่เป็นหยังดอกอาศัยเอื้อยพี่ก็ได้
ก็ได้
เออ นี่นี่นี่ผู้เพิ่น
เออ อาศัยผู้นี้ล่ะผู้นี่ล่ะ
เอ่อ <laughs> ผู้เพิ่นค่อมค่อมบอร์ด
หาเสียงน้ำหมู่
ผู้เพิ่นค่อมบอร์ดกับกับเรียนเสียงโศกผู้นี้
เอ้ยหมดบ้านแสงอรุณเนี่ยก็สิบ่ได้หกสิบตันแต่ลูกนี่ล่ะเด้อ
เป็นไดหกสิบตันเด้อ เกินก็ไม่เอา
อืม
ฮอดหกสิบตันปั๊บ
เออ
อย่าลืมล่ะพวก
<laughs> คือเอาเอาเอาผ้าสแลมคลุมไว้เลย
นี่ อย่าลืมล่ะนี่
แล้วก็ไปทางอื่น
ฮอดมื้อยายน้อยข้อยลืมสิว่าเด้
<laughs>
วันที่ใดแล้ว
เอามื้อนี้วันที่สามสิบ
หลวงพ่อบ่มีแนวจับสลากอีกบ่
วันที่สามสิบมื้อนี้
จับสลากให้ไทยผู้คนนี่ล่ะบ่ว่าเกี่ยวกับลูกดอกอันนี้เป็นมือกล้อง
<laughs> โอ้ทรงแปลกๆไว้อันอันคือใส่เสื้อสีแดงเนาะ
เอา
จีนจีน
รถจีน
<laughs> โอ้จุดจีนโอ้แม่นแม่นแม่น
ใครสิแจกอั่งเปาก็แจกเด้อเพิ่นแจกเสียแล้ว
อ๋อ
หลวงพ่อแจก
ก็นั่นจักอันนั่นจักถุงอัน
ดูครับพี่น้องมึง
คู่นี่แหละนี่
สอง
ขอดให้ห่ออ้อมป้อมอ้อมป้อมไปทุกคนเนาะ สาธุน้ำเด้อได้บุญได้กุศลน้ำกันทุกคน
ใคร ใครน่ะ ใครได้หกสิบตันก็อย่าลืมกองเสีย
อืม
หลวงพ่อบาพี่เจ้ามาเสียไอ้หล่าได้เนี่ย
แล้วจะทงแน่ทงเหนี่แล้วคน
อย่าลืมกองเสียได้เนี่ยกองเสียอ่ะ
คนนี่แหละที่สิบ่ลืม
เอาผู้ได้ก็สร้างจะได้เนี่ยเราสิบ่ให้พ่ออีกเลยขั้นไปลืมกองเสีย
เป็นจังซั่นเนาะรู้สึกว่าเดี๋ยวหกสิบเอ็ดตันเนาะ
ลบ
เอาหลวงพ่อให้หกสิบตันเลย
กาแฟเย็นจ้า
ลบ
หรือว่า
ลบออกไปให้เหลือหกสิบ
ว่าสิเอาหกสิบเอ็ดเด้เสียหนูว่าสิเอาหกสิบเอ็ดเด้
อืม ก็ก็แล้วก็แล้วแต่
บ่แม่นเพิ่นมาหายหกสิบตันนั่น
อืม
เรื่องหยังดังเขาแก่เขาแก่
เออแต่ว่าอันผู้นึงอันอันอันเข้าไปในสมองแล้วเฮ็ดปากมับมับแล้วเออเออนั่นนี่เฮ็ดปากมับมับแล้วเรียบร้อยว่าซั่นเนาะ เออ ห่ออ้อมป้อมเอี่ยมแต้มดีเนาะ
หลวงพ่อกับหัวยอยเยอะเลย
หลวงพ่อก็จะเป็นห่วงลูกหลานจะไม่ดีเนาะ
เพิ่น
อยู่
ตั้งๆที่ลูกหลานอยากอายห่อคือหยังนี่เด้คันหลวงพ่อบ่เมตตาบ่กล้าเลยเด้
อ่า
เลยบ่บ่ได้สิมา กวนเปลี่ยนเด้พออีหลีเด้อยากอายน้องนุ่งอยากอายหลวงพ่อแล้วเนาะ
ใส่ใส่ใส่ก็ เอาเอา บริการทีมงานเพิ่นก่อน
บ่เด้หลวงพ่อเด้
กาแฟเย็นจ้ะ
อยากให้ลูกหลานได้กินห่อหั่นน่ะ
กาแฟเย็น
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าฟรีเด้อครับพี่น้องเด้อฟรีเด้อนี่เด้อ
อันกาแฟห่อในศาสตร์
ปวดน้องชาย
ฟรีครับผม
นะฮะ
กาแฟหนึ่งแก้วนะคะ
พี่จอหายพ่อนแล้วเด้อวันที่หนึ่งเด้
อ่ะเดี๋ยวอัดให้ติ๊กมึงส่งกาแฟเพิ่นเด้อ
อ เออเลยจะถิ่มกัน
นี่บ่
จ้า
ว่ายข้าแม่นจ่อคนเก่าเนี่ยพอเอ้ยประเทศไทยหมดกูปีเลยนะ
ของผู้ใดแน่ล่ะ
เออ
ธรรมดานะ
เออ
อันนี้มาไหม
สาธุนำพี่น้องเฮาทุกทุกท่านครับผม
คนน่ะ
บริการฟรีบริการฟรี
เออทุกระดับประทับใจ
ที่ เออ
เออ
บุญประทายข้าวเปียกเริ่มแล้วเด้อ
แม่นดีเนาะมาเด้อพี่น้อง
เริ่มแล้ว อ่า
มากินมาทานน้ำกันบัดนี้
เออ ครับมาเรื่อยๆเนาะมาเรื่อยๆเนาะ
ใส่ละน้ำพริก
บ่แม่นมื้อสองมื้อนะ ครับสาธุสาธุครับผม
ส่งส่งให้เพิ่น
นั่งป้ามาพี่มาเว้าหยังให้เสี่ยวฟังลูกปะ
มากินน้ำค่ะมากินน้ำ
เออ ใช่ล่ะ
โห
ไปธุระ
โอ้โอ้ เพิ่นมาแต่ไสน้อเนาะ
เอ้า บัตรประชาชนของ
มาแต่ไสน้อครับเนี่ย
เจ้าของหรือของเพิ่น
ฮะ มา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 เอาน้ำก่อน
เอาไปเอาไปนั่นล่ะเก็บภาพนั่นล่ะคนที่ควรเก็บไว้ล่ะหันคนบ้านเมืองตัวนั้น